สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Sony นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Sony Video Tape Cassette Recorder นะครับรุ่น SLV ED แปดสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูชื่อรุ่นกันชัดๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Sony Video Cassette Recorder SLV ED แปดสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องเล่น วิดีโอเทป VHS นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็สภาพเครื่องนะครับก็ตามกาลเวลานะครับการเล่นม้วนก็ ก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่คมชัดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก็พอดูแก้ขัดได้นะครับหรือมันอาจจะเป็นเพราะม้วน ม้วนวิดีโอเก่าหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมครับแต่เดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับให้ ทุกท่านนะครับได้ดูกันนะครับเป็นระบบ Hi-Fi Stereo นะครับตัวนี้นี่ครับ Hi-Fi Stereo เอ วี นะครับคุณผู้ชมครับ Sony Video Tape SLV ED แปดสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องขึ้นมาครับ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลอง ลองลองอ่าใส่ม้วนเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ม้วนอะไรครับอันนี้ อ่าไม่แน่ใจว่าม้วนเอาลองใส่เข้าไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมจะลองลองใส่ม้วนเข้าไปดูนะครับแล้วก็ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อใส่ม้วนเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กด play ได้เลยนะครับปุ่ม play อยู่ตรงนี้อ๋อตัวนี้มันเล่น auto เลยครับคุณผู้ชม ภาพดูแล้วมัน หัวมันคงจะแบบลักษณะว่า ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแต่ก็พอดูได้นะครับคุณผู้ชม ดูเอานะครับก็พิจารณาเอานะครับนี่ครับบางทีชัดบางทีไม่ชัดนะครับ
Laneway plan.
นี่ครับคุณผู้ชม
Stanley could even have them consign
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรแต่ก็ดูได้นะครับคุณผู้ชมครับ
Do me a favor, why don't you go outside and
ก็พอดูได้ในระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ ชม
Don't talk to her like that, Stanley. What do you think? She's one of the boys on the corner?
Put that in writing?
นี่ครับภาพ
She's my best friend, and she's gonna be my maid of honor.
ก็เป็นลักษณะ นี้นะครับท่านใดอยากได้ก็ต้องพิจารณาเอานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
Whoever heard of maid of honor riding on a broom, huh?
ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่ครับแต่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะลองลองดูเรื่องอื่นๆดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องอื่นๆอ่ะ เดี๋ยวลองดูเรื่องนี้ดูครับเป็นยังไงบ้างนะครับ มีสองม้วนนะครับ มันอาจจะเป็นที่ม้วนเก่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วตัวนี้จะเล่น auto ไหมดูนะครับ ถ้าไม่ auto เราก็ต้องกด play ให้มันนะครับปึ๊บอ่าผมกด play แล้ว อ่านี่ครับ มันก็ tracking มาอยู่นะครับคุณผู้ชม มันก็พยายามที่จะ tracking ให้ชัดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็มันก็ยังเป็นแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ขนาดนี้แหละครับคุณผู้ชมครับของเก่าประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วครับ ก็พอดูได้นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอดูได้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ ก็ตัวนี้มันความคมชัดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ก็พอดูได้นะครับ เอาคุณผู้ชมดูนะครับ พิจารณาเอานะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูพิจารณาตามภาพนะครับ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้พอดูแก้ขัดได้นะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ ขอเสนอขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Security key card. Good evening, Captain Allerton.
Good evening to you.
The vault is